สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราก็มาหาซื้อขนมนะครับผมมาซื้อขนมแล้วก็นมนะ ไปฝากน้องนะครับผม ไปให้น้องนะครับผมเดี๋ยวเดินดูก่อน ว่าจะเอาอะไรไปให้ชายกินบ้างนะครับผม ชายชอบกิน นี่นะครับผม ขนมข้าวอ่ากายศาสตร์นะครับผม ขนมกายศาสตร์ นี่หนึ่งห่อ หนึ่งห่อแล้ว ได้มาหนึ่งห่อ แล้วก็มีนม มีนมด้วยสามขวดนะครับผมนม นมนี้ก็เป็นไวตามิลที่น้องชอบนะครับผม ที่น้องชอบ อ่าเดี๋ยวดูอีกว่าจะมีอะไรอีก ร้านค้าประเทศงาน นี่อีกอย่างหนึ่ง ไปสองอย่างแล้วนะครับผม ไปให้น้องนะครับผม กินวันนี้ เพื่อชูกำลัง กล้วยก็กล้วยก็ยังไม่สุกนะครับผม กล้วยนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ กล้วยก็คงยังไม่สุกนะครับผม อันนี้ห่ออันนี้ห่อจักบาทเนาะ อ๋อ อันนี้ได้ไปสองถุง สองถุงแล้ว แล้วก็นมสามขวดขนม
ใส่ต่างหากบ่ค่ะ
ครับใส่น้ำกันก็ได้ใส่ไปหมดแต่ใส่น้ำกัน จะเอาอะไรอีกอย่างหนึ่งเนาะจะเอาอย่างอีกเนาะอย่างหนึ่ง เมื่อนึงเห็นหนังเนาะไปแบบ เห็นอย่างแบบแบบวะ เอาเอาแค่นั้นละก่อน เอาซ้ำนั่นละก่อน ครับเอาซ้ำนี่ละก่อนครับผม เก้าสิบบ่ครับ ครับ สวัสดีอ้าวตอนนี้นมของเราก็ พร้อมแล้วนะครับผมพรมก็พร้อมแล้วนะครับผม รอให้ชายอาบน้ำก่อนนะครับผม รอให้ชายของเราอาบน้ำก่อนนะครับขนมนม เราก็พร้อมแล้วนะครับผม เตรียมเสิร์ฟให้กับเด็กน้อยนะครับผม นี่ครับผมนมไวตามิลวันนี้จัดแค่สามขวดก็พอ งบน้อยงบน้อยครับผม งบน้อย สำหรับวันนี้นมมันจะมีสามขวด ขนม ขนมสองถุงครับน่าอร่อยครับผม ขนมนี้ ข้าวยศาสตร์นะครับสองถุง แล้วก็ขนมนี้อีกหนึ่งห่อนะครับ เตรียมให้ชายอาบน้ำเสร็จนะครับผมให้ชายอาบน้ำเสร็จ นู่นนะครับชายอยู่นู่นนะครับ ชายขี้อ่อนของเรานะครับ ชายอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็กินขนมเลยนะครับผม ชายอาบน้ำเสร็จก่อนรอให้อาบน้ำก่อน ตอนนี้ก็อ้อนแม่มะนาวอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ้อนแม่มะนาวอยู่ นู่น มาพามาดูนะครับผม ตามมาดูก่อนนะครับเสียงดังไม่ได้นะครับ ชายกำลังอ้อนแม่มะนาว ให้นอนตื่นกันนะครับผม นู่นชายนอนอยู่ใต้ท้องมะนาวนะครับผม ร่มไม้ใหญ่เลยนะครับผม กินอิ่มแล้วก็นอนนะครับผมกินอิ่มแล้วก็นอน กินอิ่มนอนเลยนะชายเนี่ย ให้แม่มะนาวยืนเฝ้านะครับผม แม่มะนาวก็ยืนเฝ้าอยู่นี่แหละครับผม เดี๋ยวให้นอนตื่นขึ้นนะครับแล้วก็อาบน้ำนะครับเดี๋ยวคุณตาพาอาบน้ำนะครับ ให้นอนตื่นขึ้นอาบน้ำแล้วก็คุณตาก็เตรียมนมเตรียมขนมนะครับ ไว้รอแล้วนะครับชาย แม่มะนาวไม่ทำอะไรนะครับผมแม่มะนาวใจดีมากครับผม นอนตื่นแล้ว นอนตื่นแล้วก็ได้เวลาอาบน้ำ อาบน้ำกินขนมกินนมครับผมคุณชาย คุณชาย เดี๋ยวก็จะได้อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วก็กินขนม คุณชาย ขนมก็เตรียมพร้อมแล้วซื้อมาไว้ให้แล้ว นอนตื่นขึ้นก็ได้กินนม โอ้คุณชายนี่ ซื้อขนมมาเตรียมไว้ทาแล้ว เอออาบน้ำรอๆแน่ขัดตัวรอๆลูกหลา คุณชาย อ่าแต่งตัวรอๆเนี่ย วันนี้คุณตาไป ตาไปซื้อขนมมาให้ลูกหลานกินแล้วอะไร งบไม่เยอะได้นิดหน่อยงบไม่เยอะได้นิดหน่อย อืมเดี๋ยวมีนมสามขวดนะชาย อ้าวชายอาบดีๆนี่ ขัดเอาขัดหน่อยขัดน้อย โอ้คุณชายขี้แตกไว้เออขี้แตกเงี้ยวเฮียได้ไหมเออเออ เออเงี้ยวออกแน่ฉีด เออเฮา เงี้ยวออกแน่เงี้ยวหัวเสียวเอ้ยเยอะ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  เยอะสู้ ใช่ อยากถูต้นไม้ดิอยากถูต้นไม้ดิ อยากถูต้นไม้ดิ อาบเราก็อยากถูต้นไม้เถอะโอ้ถูต้นไม้
โอ้ย
ขัดแน่ เอาอาบน้ำถูนั่นถูอีหลีตัวนั้นถูต้นไม้เออถูไปแล้วต้นปอกเออปล่อยถูปอก ปอกปล่อยถูเลยปอก
โอ้โห
มันจะไปพูดกับมัน <laughs> ไปบอกน้ำบ่ได้ อย่าเว้า <laughs> อย่าเว้าน้ำใช่นี่ บ่มักให้คนเว้า คันคนเว้าเราเศร้าเฮ็ดใช่อั่น คุณชายถุงทองคุณชายอึ่ง นั่นอะไรล่ะปล่อยเลยปล่อยเลย เออฉีดใส่เออฉีดตามใส่เลยเออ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  เออฉีดตามใส่เลยเออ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 นั่นแหละเออ เออเออเออนั่นแหละเออ เออเออ เออน้อยก็คงยังถูต้นไม้เว้ย เยอะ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 น้อยก็มีใจครับเพิ่นว่า ยังล่างขนายฮักแน่ ล่างขนายฮักคะแนนนั่นให้แปรงฟันให้นั่น นั่นให้แปรงฟันให้แล้วนั่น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  นั่นใช่อยากให้แปรงฟันให้ได้นั่น เออ ถูจะได้เศร้าไว้เถอะล่ะ เออ เออปล่อยเลยป๊อกปล่อยโลด ปล่อยเลยป๊อก เออ เออถู
มา ถอยมา
ให้กินให้หลวงพ่อให้กินหน่วยหนึ่งบ่กินแห
มา
เอาอาบน้ำเสร็จแล้วครับผมมาชายมา อ่านี่ขนมพร้อมแล้ววันนี้งบน้อย ขนมสามห่อนมสามขวดเอามาชายมาเอา มาเก็บปัง ปังมาจับนี่นี่ ถือแบบหน้าถือเด้อเอา จับแบบนี้มันจังบอกสะเทือน แมนโอเค ถ่ายหินหน่อยมันมืออาชีพหน่อย เอานมไวตามิลใช่ วันนี้ มีงบน้อยกินตามน้อยอาบน้ำเสร็จกินน้ำกินนม โอ้ ของโปรดไทย ไอ้ยะ ไอ้ยะอาปากกินดีเลยคุณชายนี่ อา เออเออ เก่งจังหน่อย อ้าว เดี๋ยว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  ตบท้ายด้วยขนมโอ้ขนมมันตาเสียบเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขนม เออ ขนมเติบมัน เอา เอา นมอีก อาปากขึ้นท้า จะคุณท้า โอ้ยซีแน่เนาะ ใช่ก็ได้บ่ให้ บ่ให้ซีมเลย เอา มันไม่ใช่ขนมแซ่บๆเลยนี่ขนมเกี๊ยวกุ้ง เอาปากก็ เอาละ เอาละ ก็ประกอบว่ะ ขนมอยู่ที่กินกรอบเลย
มันโดนเด้
ฮะ ขนมอยู่ที่กินกรอบอย่างขนมดูเลย สมมติ อ่าอืมอืม อืม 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 กดหนึ่ง นาที เอา สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวยโอ้ได้กินแล้วอาดีสวยเลยสวัสดีสวยแท้สวัสดีสวยโอเค อ้าวเอาอีกขวดนึงพอแล้วปะ อีกขวดนึงเร็ว อีกขวดนึงอีกขวดนึงเอาเอาใจเย็นลีลาก่อน หิวแห้งหิวแห้งเอาปังเปิดเลยปังเปิดให้กินเลย เอาให้ปังเบิ้งเปิดเบิ้ง เปิดขึ้นหน้าเฮ็ดเบิ้งนึงละ เปิดนม เอาบุสมบูรณ์ เอ้ยเข้าคางนั่นนะ เข้าคางนะโอ้ตายเจ๊ปังบ่หูเรื่องเลย สร้างหูเรื่องโกคนบาทที่นี่ เออกินนมจะได้เฮียแท้คุณชาย โอเค ครับผมมาลงมาอ่า
ครับก่อน
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับก่อนครับสวยๆก่อน ขอบคุณครับก่อน
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
โอ้พี่ปังบอกว่าหมดแล้ว
เบิดแล้ว
พี่ปังบอกว่าหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วโอ้โอ้โอ้ มือนี้กินซ้ำนี่นะงบน้อย งบน้อยอ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ดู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 ยังไปหาอีก <laughs> ยังไปหาอีกฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทอง ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกดจานแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ